สวัสดีครับท่านผู้ปกครองครับผมอาจารย์โอ๊คโอภาสโอภาสกระเด็กที่เกษตร81หนองแขมกรุงเทพมหานคร วันนี้ก็มีลูกศิษย์ของผมนะครับที่สอบติดตำรวจสายพิสูจน์หลักฐานสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่สอบไปวันที่ 27 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาเดี๋ยวให้น้องเขารายงานตัวนะครับ
สวัสดีครับผมนายพิจนัยว่องไวเมธีครับสอบได้ลำดับที่
ครับน้อง
74 ของ สำนักงานพิสูจน์หลักฐานครับผม
ครับน้องที่ในมาเรียนที่นี่จริงเลยใช่ไหมครับ
จริงครับ
ครับแล้วที่เรามีประสบการณ์จากการเรียนที่ค่ายเนี่ย เราสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการสอบได้อย่างไรบ้างครับ
ก็สิ่งแรกก็คือว่าเรามาอยู่ค่ายติวใช่ไหมครับ เราก็จะได้ระเบียบวินัยแล้วก็ได้มีการโฟกัส ก็คือมีสมาธิมากขึ้นในการอ่านหนังสือครับ
ครับ
ส่วนตัวผมใช่ไหมครับอาจารย์คือผมอยู่บ้านนะครับผมจะไม่ค่อยมีสมาธิครับผมก็เลยเลือกตัดสินใจที่จะมาติวครับ
ครับ ครับ
และส่วนใน ข้อสอบที่อาจารย์ให้ทำนะครับ 70% ก็ ออกตรงครับ
ครับ
แล้วจะหลังๆเขาเปลี่ยนเกณฑ์ใหม่แล้วก็จะมีวิชาสังคมครับซึ่ง
ครับ
มัน ขอบเขตข้อสอบมันจะออกกว้างมากขึ้นครับเราก็ต้องไปหาความรู้เพิ่มครับ
โอเคครับอ่ะเดี๋ยวดูผลงานน้องมโนช เขาออกมาได้ที่74นะครับ นี่นะครับ สายพิสูจน์หลักฐานนี่การแข่งขันก็สูงสูงอยู่นะครับทุกปี
ครับผม
ครับแล้วมีน้องถามในเพจมาเยอะว่าเราจะเตรียมตัวอย่างไรให้สอบติดภายใน1 ปีครับ
ก็วิธีการเตรียมตัวก็คือว่าก่อนอื่นคือเราต้องเช็คตัวเองครับก็คือถ้าอย่าง เราสมมุติว่าเราอ่านเองบางทีเราก็อาจจะมองตัวเองไม่ออกครับแต่ถ้าเรามาอยู่กับอาจารย์อย่างเงี้ยอาจารย์ก็จะมีข้อสอบให้ทำในแต่ละวิชาครับ
ครับ ครับ
เราก็จะมาเช็คดูว่าแต่ละวิชาที่เราทำวิชาไหนที่เรายังไม่ถึง 80% ถึง 90 ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าในกรณีที่วิชาที่เรายังไม่ถึง 80% น่ะ
ครับ
ให้เราพยายามเพิ่มครับเราก็จะรู้จุดอ่อนเลยว่าเราอ่อนวิชานี้เราก็ไปเพิ่มวิชานี้
ครับ
ส่วนวิชาที่เราได้ 80% แล้วเราก็พยายามประคอง
ครับ
ครับ
ก็คำถามสุดท้ายนะครับการเรียนที่นี่นำความรู้ไปสอบจริงได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ครับตามความเป็นจริงเลยนะ
ความเป็นจริงก็คือ 70-80 ครับ
ครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ